ขอขอขอมอบเอกสาร
โอ้รถจอดไกลได้เรานี่เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวนั่งรถตู้ออกไปดิ
โรงเรียน
เนี่ย
ไอ้จอดวัดจอดวัด
รถตู้จอดเนี่ยก็นั่งรถตู้ออกไปเลย
รถตู้มีคนน้อย
ไปกินเตี๋ยวในเมืองดีกว่าเว้ย
คือตัวนี้จริงๆแปลงแปลงนี้จะมีสระอยู่เจ็ดสระ แต่ในนี้เราทำได้แค่ห้าสระเพราะว่า คือทางเจ้าของก็ตัดตามตามบ้านเลขที่
แต่ตรงที่ตั้งเนี่ย เวลาท่านพื้นที่โครงการนะท่านเขียนให้ถึงถูกบ้านนะเดี๋ยวมาตรวจแล้วมัน มันจะเป็นปัญหาในการตีความ ตำรวจนี่ห้วย
บัวเสีย
ห้วยตำบล
ครับขออีกรูปครับ
อ๋อมันมีหลาย
ไปที่
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs>